ไม่ใช่ผมว่าจะยกไอ้นี่ออกก่อนไงมันจะไม่ได้กีกาไว้เดี๋ยวนี้ไงต้องยกออกไปอีกความคิดผมอะ บ่มีเนี่ยประตูประตูบ่มี
อ๋อเหรอ
มีบ่มีก็บ่อยู่ไงบ่มีหรอกไปดูนะบ่มี
ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวลองถามลูกก่อนลูกบอกว่ามี
ไม่แต่ไม่เห็นมีอะ
ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวถามลูกทีที
ข้างล่างบ่มีนะห้องใต้ดินก็บ่มี
ลูกบอกมีมีอัน
อุ้ย
สวิกด้วยวะมีสวิกด้วยวะ
เออมีสวิตช์
ค่อยๆมัน
พี่คือไม่ไปดู
ไม่ไม่ไม่ต้องถามลูกชายคนโตพ่อก่อน เดี๋ยว
นั่นเราต้องไปดูกัน
เดี๋ยวต้องถามลูกว่าอยู่ตรงไหน
ของของเขา
ในบ้านเขาหรือเปล่าเอออย่าว่าอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่ว่าของของเขาเขาเก็บเราก็บอก
เออนั่นน่ะลูกไว้ในบ้านต้นไม้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่มี
พ่อเข้าไปดูแล้วใช่ไหม ใต้ใต้ถุนบ้านก็ใต้ดินก็ไม่มี
ใต้ถุนบ้านมีแต่หน้าต่าง
ฮะ
ดูหมดแล้วมีแต่หน้าต่าง
เออเดี๋ยวค่อยถามลูกว่าอยู่ตรงไหน
ช่วยหนูยกไอ้นี่หน่อย อันเนี้ย ยกลงก่อน หรือ
เดี๋ยวลองถามลูกก่อนว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก่อนนั่นก่อน เดี๋ยวยกช่วยกันก่อนหนัก เมื่อเช้าเห็นนะคำอุ้มไปคนเดียวตั้งแย่งตั้งแย่งมันหนักไหมนั่น
อะไร
อันนี้โคงไม่เห็นนะคำอุ้มไปนะคำยกไป
ไหนนะครับอุ้มไหนคนเดียวบ้าอุ้มโกงนี่คนเดียว
นะคำนะคำโคงนั่นน่ะนะคำ โคงน่ะยกหนักกว่าว่ะ
ผมยกคนเดียวช่อง
เออ <laughs> ปุ่มเจียวอ่ะ
โอ้ เอาขึ้นคนเดียวแล้ว
ปุ่มลองยกคำเจียค่ะ
เราไม่อยากใจน้อยอยู่ข้างเนี่ย นี่นั่นแหละ ออกไปหน้าหนู
โอ้ย ผูกลวดอยู่เนี่ย
มันบอกไปชักเตื้อ
<laughs> ผูกลวดไว้อย่าไปได้อย่างไรเนาะ เอาท้าซื้อถีมาท้าอย่ากะงามแล้วเนาะเอานั้นเนาะซื้อสีมาท้าอย่ากะงามแล้วเนาะสีนี้มีในห้องนี่มดกะหูเห็นนะ ในห้องลูกลานี่ลูกลาเปิ่นมาทำไหม อืม <laughs> ฮะ อากะบะอันนั่นสูงจะตายโพวินอุ้ยไปไหนมาเจ้า อ๋อจะเอาของไปให้หลาน ให้ลูก อืม
ฉันมาละ
มามาสักเตือนนะทางเขาไปยาการก้า สูงจะตายรถบล่าสูงรถโฟวินนะ แม่มันนี่ต้องเอาโต๊ะตางขึ้นน่ะ โอ้รถเอาคำอีกที่เปอะละ นึกว่าลานุเอาไปเล่นเอาไปไว้อีก อุ้ยมันกินข้าวกับอย่างอะกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างฮั่น เสียงอุ้ยมอน
ก็ขอโทษที
ลำไยก็หวานอยู่บ้างนะเดี๋ยวมันจะหมดหวานนะคะเนาะ เดี๋ยวไปนี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะหมดหวาน หมดหน้ามัน ลำไยค่ะ เดี๋ยวถามลูกอีกทีก่อน ไว้กินน้ำตอนเย็นเนาะวะ ฮะเอานั้น ไว้กินน้ำตอนเย็นเอาแหละ ไปเอาของนะคะที่บ้านสวนมานะคะ มันมีที่เราไม่ได้ใช้เนาะ นี่นะ เอานะ